เม่นวานโนนายเมื่อนี้ศรัทธาทานทำทานแจกใจศรัทธาทานทำทานแจกใจคนกะไลมากเลยมาเต่าห่วมงานผู้ทุกหมู่บ้านส่งข่าวไปหาทุกหมู่บ้านส่งข่าวไปหาบอกเวลาทำบุญห่วมงานวันนี้ลุงหรือป้าหาวอาทองพีลุงหรือป้าผู้อาหาวอาทองพีได้มือสารวันเด็กก็เลยมาตกแต่งตั้งเตรียมพร้อมสู่แนวตกแต่งแล้วโคบเครื่องกองบุญลงทุนไปก็พอได้มีแนวบุญละผู้ใส่ปานแกบ่มีแนวเขียวคุณใส่ปานแกบ่มีแนวเขียวคุณสมกับว่าเป็นบุญก็บ่ได้ขาดใจของอบกพองอย่างใดทางบ้านเหนือทางบ้านใต้อะไรลังมาโฮมสมใจเอามาเครื่องกินของใส่บ่จะแกงจะโตบะคมหัวขัวไก่ หัวไก่บ่จักลาใส่เปียไปถึงกอยใส่บีนอกจากนี้ไปถึงเครื่องของหวานนอกจากนี้ไปถึงเครื่องของหวานเอามากินเอามาทางอยากห้องอยากพี่สมเปิดหาเพื่อมีกระทำบุญส่วนนี้ส่วนนี้ให้สมดามดังบางคอประคุณยี่ครั้งยี่พอใหญ่ใจบุญ เออหมอลำบุญสวนติบ่เนี่ย เออหมอลำรับเส้น ผูกนิกไทยโอเค หัวหน้าไปกินเขา ไอ้หมอลำบุญสวนมาป้อนค่ะ ลูกศิษย์ ตัวฉันละขอบคุณละพ่อแม่ตัวฉันละขอบคุณละพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่หัวค่ำบางคนละมาแต่หัวค่ำมาชียามาลามาฉันขอขอบคุณเป็นบุญและวาสนา เป็นบุญและวาสนาที่จ้างฉันมาขอบคุณขอบคุณ วันนี้ละเจ้าภาพทำบุญ วันนี้เจ้าภาพทำบุญละขอขอพระกุฏิจ้างฉันมาลำขอพระกุฏิจ้างฉันมาลำหัวอกช้ำแถวชีวิตหมอรับมันต่อยมาต่ำเตอปะลำปองกรป่านนักบดีขอบคุณละทุกคนที่นี้ขอบคุณละทุกคนที่นี้ทั้งน้องทั้งพี่ฉันขอขอบคุณโปรดจอยละเครือดุนคำจุนละขอพึ่งอภัยบุรกาแฟนทุกคน พอละมาเลือศิลปิน พอละมาเลือศิลปินน้ำตาไหลลิ้นลำบากละบุญล่อนเล่ไปทุกแห่งหน ล่อนเล่ไปทุกแห่งทุกคนขอขอพระกุฏิให้ความเมตตาขอพระกุฏิให้ความเมตตาศรัทธาจะโปรดทำบุญเพื่อแผ่ขอพระคุณพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องลุงป้าสู่คนบุญหากเราได้พาห่วมศรัทธาบุญหากเราได้พาห่วมศรัทธาไปหาล้านมาลำคำเกินยืนปอนหมอลำกอดนี่บ่คือลำสิงหมอลำกอดนี่บ่คือลำสิงเบาตามหลักความจริงบ่มีเด็กมีหอน มีหอนบ่มีเด็กมีหอนใส่แต่ก่อนล้วนล้วนลงมวนใส่แขนดินแดนละแห้งเมืองอีสาน ดินแดนละแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณละฟังหมอลำกละละลอนวันนี้ฉันขออวยพรวันนี้ละจะขออวยพรให้เจ้าภาพตะวอนเจ้าภาพทาวอนให้มีเงินเป็นกองนึกทองให้ไหลให้มาเทมา นึกทองให้ไหลให้มาเทมาตั้งข้าวตะปะให้ไหลมาเต็มบ้านมีแต่สุขและเกษมสำราญมีแต่สุขและเกษมสำราญขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยบุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้จะมีลูกมีภัยมาไกลอย่ามาผ่านมาผจะมาไก่มาผ่านให้ได้กินบนผ้าสนุกนาพอแบ่งมีเงินใส่ใส่กระเป๋าโอ้โห โอ้ย มาเป็นตะละว่างยากตอนหมอลำบูไส้ผู้นี่เนาะ ลูกศิษย์อาจารย์สมพงษ์วติ สมสวนบ่ เอาเกี่ยวกับหมอลำผู้ไส้รูปรอ ผูกนิกไทยอาดลาดวันพออ
ผู้ผู้ชายผู้เก่าบ่ต้องเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยมาตรฐานเราคืออะไร
พวกเก่าเอาเอาไปเขาลังนะครับ เออประเภทพี่น้องเขาเด้อแม่ขอบแม่ขั้วล่างถวยแล้วให้มาอยู่ทั้งนานะครับ ให้ได้เห็นกูเห็นก้นเขาแน่อย่าไปซุ่มกันอยู่ทั้งหลังกินเหล้ากันอยู่หันเห็นว่าเราเบิดบ่อยากครับมาอยู่ทั้งหน้าเขาแน่เออสมอสมอเด้อให้มาอยู่เต้นเด้อให้มาอยู่เต้นแล้วต่อไปที่เขามาอันเถอะ ให้มาเห็นหน้าเห็นตากันแน่เดี๋ยวนี้เจ้านายเขากำลังจีบินมา จบฟังล่ำสละละ
เกี่ยวรูปรออะไร มาแม่ขั้วมานาหานมันเสียบ่เห็นความรอหมอลำบูไส้ นี่ละคุณพี่อ่อนนี่ละเจ้าภาพ
ฮะพี่หยังก่อน
พี่พี่บังออน
นี่ติพี่บางอ่อนโอ้ยสวัสดีอีกรอบสามนะครับผมบอท่านหนูจักซื้อนะอือจะเป็นเราพูดจบผมงามจะเป็นเราคือ พูดบางอ่อนของใหญ่ ต้องกับผู้งามคักเนาะเฮ้ยเนาะคือแม่ข่อยเนาะ
เอามาแถมเงินแถมมาใหญ่ค่าเขาย่องนี่แหม่เฝ้ามาแถมตุข่อยเด้อจะน้อยเอ้ยแล้วคุณตุข่อยสิบ่ได้ได้เงินแถม ฟังเด้ออายใส่หามรูปของฟังเด้ออายใส่หามรูปของนางมองเบิ่งแล้วใส่ผู้เลื่อนคนข้างข้าเทือนน่ะคือดังลือใช้มอแต่ไก่คือเมียพระเอกในอนังเรื่องจำเรื่องมองข้างคืออารุณนำเฮหันเด้อพี่หันเด้อพี่หันมาเลเบิ่งหน้าห้ามเททักษิณงามไปหมดตลอดสินรูปปุงทรงดีมองที่ทางละก็ยังไปดูอายไปดูอายยังไปดูอายเอายัง มันคือผู้ตรวจการเถอะ ไปดูอายยังไปดูอายใส่คนโกลองเดินเพิ่นยางใส่คนโกลองเดินเพิ่นยางอย่าอยู่ทางดากคอยบ่ถนัดทางหน้า ใส่คนโกลองเดินเพิ่นอย่าพานังห้องเบิ่งแล้วใส่โกดังมาให้รูปอายจะงามนักหนา รูปอายจะงามนักหนาเหมือนมิตรชัยบัญชาดาราหนังไทยอุ้ยมีแต่แมทปิดปาก ก็จะให้เงินค่ายอง มิตรชัยบัญชาดาราหนังไทยมิตรชัยบัญชาผู้ที่ตายจากไป ยิ้มน้อยยิ้มนิดได้ไหม ยิ้มน้อยยิ้มนิดได้ไหมเอายิ้ม คุณยิ้มออกอากาศไปทั้งซองหนึ่งหนึ่งสองคุณ ยิ้มออกแขวว่านประตูโค้งบัด แขวเสียไปใส่เบิดชิมล็อก ยิ้มน้อยยิ้มนิดได้ไหมดาราเมืองไทยเจ้าสวยงามบาตาดาราเมืองไทยเจ้าสวยงามบาตาขยับให้ซีพอมิตรชัยบัญชาขยับให้ซีพอมิตรชัยบัญชา หรือเถื่อยำอายเพชรลาหรือเถื่อยำอายเพชรลาโอมาพิมพ์มามาเล่นหนังด้วยกันมาพิมพ์มามาเล่นหนังด้วยกันหันมายิ้มมาลองดูนิดหน่อยหันมายิ้มมาลองดูนิดหน่อยอดพอยิ้มหน่อยๆให้นางน้องสินใจ รักใครกับหนูไหมจ๊ะ รักใครกับหนูไหมจ๊ะหรือแฟนพี่มาโอ้ แฟนพี่มาเขาจะด่าพี่เอาละหรือมียาพี่มาเขาจะด่าพี่เอารักเจ้าไอ้หนูเว้าไม่อายรักเจ้าไอ้หนูเว้าไม่อายเปิดอกให้พี่ชายมาให้ปองตรงใจเปิดอกให้พี่ชายมาให้ปองตรงใจสายตัวน้องให้ตายให้เป็นแมงมีไส้ตัวน้องให้ตายเป็นแมงมีข้าตายจากสัตว์นี่ให้ตอมไปหาขาหำหาขาแบบตอมไปหามขา สร้างน้ำทำบุญ คุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่ แก่หยังบ่ทอแก่คุณแก่ศาสตร์ขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมน้ำหยังบ่ทอน้ำข้องพระเจ้าเศร้าหยังบ่ทอเศร้าบัดสิลมสิตายขายหยังบ่ทอขายขี้นาบ้าหยังบ่ทอบ้าเลขบ้าหวย รวยหยังบ่ทอรวยที่ทำบุญไว้คือเมื่อนี้เจออนของเฮาไอ้นกของเฮาเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่แม่นสิตายไปแต่โดนแล้วกันระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่นตายแล้วทิมบ่มีเอื้อบ่เอาหาแม่นสิมีทอฟ้ากะตามสร้างหัวไผ่บ่มีใจจงรักตัวคุณโนทานแม่นสิมีเงินล้านเป็นถุงล้นไทยขั้นพ่อแม่ตายไปบ่มีนบนอบไป ก็คงเสียมบ่เสียมสูญ เฮ้ย เพิ่นว่าคุณพ่อแน่แม่นี่มันล้นที่เหลือประมาณ เสียเอาหยัง ปุนป่านสั่งสิ่งบ่มีใดแนวที่เพิ่นหาไว้เป็นหัวให้หน้าสวนให้เฮาหวนขึ้นมา ขึ้นมา คิดเห็นแต่ยังหน่อยเพิ่นยังคอยทนสู่ขุดกระปูขัวกี่ปม เพิ่นน้ำยำข้าวหมกโจกละนอข้าวปอนยุ่งหินพ่อให้ตอมซักผ้าขีตีผ้าหอมปอมผ้าเหี่ยวเขียวขึ้นปึกเบือนกาดฟันพล ฟันโหลปนกะปูกะเคยปอน หอดยามนอนได้ยินเสียงลูกให้เด็กปานใดกะลูกมากวยอูเพิ่นบอกเคยปล่อยทิมถนอมเลี้ยงเสียงตาย แนวที่เพิ่นหาไว้ให้ลูกสืบเทียนมูลลูกคิดเห็นบุญคุณจังส่งทางแทนไว้ ลืมอันใด ก็ลืมไทยอย่าลืมคุณของพ่อแม่ ให้คิดเห็นเพิ่นแน่ ให้คิดเห็นเพิ่นแน่ผู้เลี้ยงมาแต่น้อยจนเฮา ได้ แม่นใหญ่สูงโอ้ยน้อคุณเอ๋ย โอ้ยนอนน้ำ อันพระคุณพ่อแม่นี้มีต่อบุตร ปราดสมมุติเอาแผ่นดินสิ้น ทั้งพอง เป็นก้อนหมึก ละเลงลายดังไม้ปอง ลงในท้อง มหาสมุทรสุดนาที แล้วเอาเขาพระสุเมรุราช เป็นประกาเครื่องวาดอักษรสี เอาท้องฟ้า เป็นกระดาษวาดวา ที มาเขียนชี้ชมบุญคุณ บิดาและมาร ดา และเอาพื้นดินพื้นฟ้า มาร่วมกันกับบ่ทอ ลูกสิหัวบ่นอ ลูกสิหัวบ่นอ ว่าพ่อแม่หักเขา เอาดิน ฟ้า สร้างบ่ถึงว่าเลิงเลิงเออ โอ้ย ในใจ แม่ บัดนี้ก่อนสิลงฝากเป็นคติเตือนใจ เอาแบบน้ำแห้วคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณผู้เพิ่นตายไปแล้วเอ่อคอยสิเป็นตัวแทนเพิ่นร้องเพลงค่าน้ำนมมาตัวเป็นทั้งแหล่คุณพ่อไวยเพชรเพชรสุบรรณตะบะอีนันทนาหีอันเป็นผู้ล้ำ <laughs> มาเด้อมือคีย์บอร์ด เออ
ลายาเฝ้าเหิงเฮ้ยเมื่อชีบอดว่าท่านได้เหลียวเห็น เออเมื่อชีบอดมามามันเสียมันเสีย
ฟังเถิดฟังสักนิด คิด สักหน่อย โอ้ลูกน้อยของแม่ แน่นักหนา พระคุณของน้ำนม บ่มอุรา เติบโตมาด้วยนมแม่ แผ่จุน เจือ เมื่อขี้บอดบ่ท่านมายาวถาสกอนจังค่อยเออ เอาบัมบัมมาแค่สวน เอา ทางหน้า เดี๋ยวว่างไม่ก่อน เอาฝากไม่ได้มั้งมือกีตาร์
เออบ้านเมียงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมอลำที่ฟ้อนเกี่ยวกัน นี่ฟ้อนเกี่ยวกันมันเป็นจังซี่
เอาเจ้าอาจารย์นักดนตรีบัด หมอลำสมพงษ์กับว่าคักแล้วมาเจอหมอลำบุญสวน เป็นเรื่องแค้นเด้ เป็นเรื่องล่ำเด้ มาเด้อไอทิศมาเด้อไอทิศ ฉันก็เป็นลูกแม่อีกคนหนึ่งที่ซาบซึ้งพระคุณอันอุ่นเหลือลูกกินหมูกินปลา แม่กินเกลือพระคุณเหลือขนานับ ว่าเม็ดทรายลูกบางคนตะโกนด่า ว่าพ่อแม่มันบาปเทมือเท่า ใบตาลใหญ่ปากจะเท่ารูเข็ม จากหน้าอายมันบาปร้ายรุนแรงแสลงชัดบางคนรู้พระคุณ อันอุ่นลึกสร้างเป็นตึกเจดีย์ถวายวัดบางคนจนเหลือแขน แสนสาหัสยังใส่บาตรข้าวเปล่าเฝ้าประจำบางคนใกล้จะเป็นสงฆ์ องค์พระนั้นแม่เฝ้าฟันดีใจ ได้ลาบทรัพย์เห็นผ้าเหลืองเรื่องสด ลดพระธรรมลูกได้นำให้แม่แผ่เมตตาบวชสักหนึ่งพรรษา เขาว่าสมได้น้ำนมสามหยด เท่านั้นนะ แต่บางคนไม่บวช ยังเทมดาอานิจาตายเป็นเปรตผู้เรจริงอย่าดูหมิ่นว่าครูว่าสิบ่เตะปากหมอลำบูยิ่งสะบ มาเป็นระยะแต่หมอลำผู้ชายไม่เป็นตะบังโตยากเลย อย่าดูหมิ่นว่าครู ผู้มีคุณแล้วพ้นบุญจะสนองต้องทุกสิ่งจะทำมาค้าขายสมใจจริง อย่าประวิงจงนึก ตึกตรองดูอย่าเป็นคนทรพี <laughs> ระวังปากแตกเด้อบ่ลำสมพงเด้อ
ไปว่าแล้วเจ๊อ่อนเจ้าเอาหมูหน่อยใส่ไข่อ้อวะมาแล้วผู้ชายก็หาวเป็นเกินปกติ
อย่าเป็นคนทรพี ไม่ดี รอกเออ ขายเกลือกิ๊กกากิ๊กเกลือกิ๊กกากิ๊กเกลือละกิ๊กกากิ๊กเกลือกิ๊กกากิ๊กเกลือละกิ๊กกา ว่าเอวแม่ว่าโคตรเอว ว่ามันตะแกรงลงสิ อย่าเป็นคนทรพี ไม่ดีรอคนเขากรอกด่าแจ้งสะแลงโอ เทพเจ้าเบื้องบน ท่านย่อมรู้ใคร เพียงผู้การอยู่ อยู่ทุกยามอันความจริงเป็นสิ่ง ที่ไม่ตายสื่อเอาไว้เพียงสักคนคนพ้นทางถ้าหากคดคนเขาว่า ด่าประนามก็เหยียดยามสาบแช่ง เป็นแรง กา อาญาอันไว้สวยเคียงบัดนี้ เอา มองแค้นสวนเอวสิ่งเจนมาเป็นจังสันสุกหน้าสุกหลัง โอ้ยนั่งฟังอยู่ดีๆนะจะเสียมารยาทไหล เอาล่ำใส่กันอยู่ดีๆจะไหนจังมาสุกใส่ห้ามาถือขี้ข่อยอีหลีนเด้
มันเถื่อคอยสิเป็นผู้ใจให้ดอกคอยเป็นอาจารย์เขาคอยก็บอกลูกศิษย์ลูกหาให้เขาปี้เขา แม่นมาลูกศิษย์
นิสัยบอดีสุกหน้าสุกหลัง เทื่อหลังละสุกแห้งกว่านี้มันสุกควายโพดเข้าใจบ่ บ่ย่านบ่ถือเว้ย
ตำบลสะไคร่มีสำนีที่คนตำบลสะไคร่
อ๋อกำลังมา เออ หลายจังน้อยนี่ บ่มีหม่องนั่ง
มีแต่มอง
โอ้ยย่างมาทางนี้พอสิมาแถมเงินแม่เสียนกแม่ เอออันนี้ขันสวยมาแล้วสวยมาแล้วก็ลำกะสิเลงสวยมาแล้วก็ลำกะสิเลงกะสิเลงกะสิเลงนั่นนั่นแล้วก็น้องบ่เก่งน้องบ่เก่งก็บ่กล้าพาลำถ้าบ่ได้อยากอายชาวบ้านปฏิภาณบ่ให้ไปเอ็นสิกาแข่งเสียงบ่ดีบ่ให้ไปสิกาแข่งพูนเชื่อเสียงนั้นละกระดังจนจนดังจนจนสุดเขตน้องคายก่อนลำดีคันก่อนลำงามจะค่อยเอามาใส่มาใส่เอาให้ป่าโลยนเอาให้ป่าโลดไฟแลนป่าบ่มีจันป่าลำเอาบ่เศร้าแลนนั่นแล้วเบิดขึ้นเอาสอดเศร้า สอดเศร้าสุดเขตน้องคายเชื่อเสียงนั้นละก็ดังเป็นสายเป็นสายละมานำกดหาตานารักน้องหันได้สื่อคนนั่นแล้วก็เลือสายองสายองทำคงสาไก่เสียงเธอเพละพระปันใดพ้นทันไอ้พ้นอาจารย์ลวดหิวเคียเสียงเซวเสียเพิ่งบดสันก็จะมาไก่ไผ่พระสุบูเลยต้องต่อยไปมาสุบูเลยต้องต่อยเอาให้ของคนที่มันยังค้างแต่หาม เป็นอาจารย์สารคุณพอศรัทธาเป็นอาจารย์สารคุณพอศรัทธาคารนาเป็นกบตถึงตามเรื่องเดียวเป็นกปลอฟังไปไม่เป็นกปลอฟังไปไม่ให้สัตว์ให้เด้อแม่นพี่น้องสัตว์ให้เด้อแม่นพี่น้องคันฟังบันกะลาเวลาพรแต่กระเดินนั่นละนานนในนี่นานั้นดาดานวันนานานวันนายเอ้ยเพยใจน่าจะไปบ้านใหม่เลยไปน่าจะไปบ้านไม่เอาละโนหานีสีลงไว้บ่เด้อ สีหน้านวลแขนส่วนไว้โกดเท่านี้นะ